Kerry Mission Possible ภารกิจในวันนี้ จัดเรียงพัสดุ สี่สิบ กล่อง ขึ้นรถให้เต็มคัน ภายในเวลา ห้า นาที จะทำได้หรือไม่
โอ้ย เกินไปพี่
ผมว่ายาก
เพิ่มเวลาอีกหน่อยดิน่านะนะนะ
ชิวๆมากเลยแค่นี้ จัดมาเลยพี่
นี่คือคุณมิว พนักงาน courier ผู้เชี่ยวชาญชำนาญด้านการจัดเรียงพัสดุเบอร์ต้นๆของเคอรี่นนทบุรีครับ ก่อนเริ่มภารกิจ คุณมิวบอกว่า ผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าแต่ทำอะไรอยู่แล้วครับเนี่ย
ครับพี่อ๋อเราต้องเรียงลำดับของที่จะขนขึ้นรถก่อนครับ พัสดุที่ส่งก่อนนะครับจะอยู่ข้างหน้านะครับ ส่วนพัสดุที่ส่งทีหลังจะอยู่ด้านในกระบะครับผมเมื่อถึงหน้าบ้านลูกค้านะครับพัสดุจะถึงมือลูกค้าอย่างไวที่สุดครับอันนี้ไม่ได้ขิงนะครับพี่
เวลาก็น้อยนิด แถมพัสดุ สี่สิบ กล่องก็มีขนาดที่หลากหลาย จะจัดเรียงขึ้นรถได้ทันเวลาไหม ไปลุ้นกัน เริ่มมาคุณมิวก็จัดกล่องชิ้นใหญ่ก่อนเลย ชิ้นนี้ดูหนักมาก แต่คุณมิวก็ยังยกอย่างระมัดระวังครับ ชิ้นแรกวางชิดด้านในสุดไปก่อนเลย จากนั้นก็ตามติดด้วยพัสดุชิ้นเล็กๆ เรียงซ้ายทีขวาทีอีกเก้าชิ้น ไม้กวาดเนี่ยดูเบานะ แต่กล่องเทียนเนี่ยสิดูค่อนข้างหนักเลยล่ะ กล่องเทียนนี่วางพาดยาวด้านบนเลยครับ ส่วนไม้กวาดนะ ก็สอดเข้าช่องนี้ได้พอดีเป๊ะเลยครับ แล้วก็นำกล่องใหญ่มาเรียงซ้ายทีขวาทีไปอีกเจ็ดกล่องครับ เอาละถึงคิวเก้าอี้ชายหาดชิ้นใหญ่แล้ว อืมเหมือนจะลังเลนะครับ ยังไม่ยกครับผม แหมแค่ย้ายที่วางเฉยๆ แล้วคุณมิวก็ไปยกกล่องชิ้นอื่นครับผมขึ้นไปจัดเรียงต่อ อือหือจากที่ดูก็ใกล้จะเต็มคันรถแล้วนะครับ คุณมิวกลับมายกเก้าอี้ชายหาดอีกครั้งครับผม อือหือดูจะหนักเอาเรื่องนะเนี่ย คุณมิวเอาไปวางพักไว้ที่ท้ายรถก่อนครับ คุณมิวเลือกกล่องดำใหญ่นี้ขึ้นไปก่อนเลยครับ เข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายแล้ว แล้วก็ตามด้วยกล่องชิ้นเล็กๆ แล้วก็กล่องต้นไม้ อึ๊บยกเก้าอี้ชายหาดขึ้นเป็นชิ้นปิดท้ายครับผม จะทันเวลาไหมเนี่ย โอ้ยเวลาจะหมดแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โห ทันเวลาหวุดหวิดเลยครับ
บอกผมมาว่าไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยครับพี่สบายๆอากาศมันร้อน
นี่คือการจัดเรียงที่เรียบร้อย รวดเร็ว ไร้เทียมทานจริงๆ สุดยอดเลยครับคุณมิว
เราต้องเร็วครับเพื่อที่จะส่งพัสดุถึงมือลูกค้าให้เร็วที่สุดแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องดูแลพัสดุของลูกค้าอย่างดีที่สุดเช่นกันครับ
Kerry Mission Possible ยังมีภารกิจที่จะไปท้าทายพี่ๆ courier อีก ติดตามกันต่อได้ในคลิปหน้า ส่วนตอนนี้เราให้คุณมิวไปส่งพัสดุก่อนนะครับ